การศึกษาไทยในปัจจุบันนี้การจัดการศึกษาของเราจะต้องปรับปรุงพัฒนาให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและเสร็จแล้วในการจัดการศึกษานั้นเนี่ยในวันนี้เราได้จัดการศึกษาในโครงการ TEF ที่เป็น Time for Education นะครับเป้าหมายคือการยกระดับคุณภาพการศึกษาครับในวันนี้ก็เป็นของวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งคณิตศาสตร์เนี่ยเราเป็นระดับมัธยมศึกษาซึ่งคุณครูของเราเนี่ยถ้าเป็นคุณครูคณิตศาสตร์เนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วอาจจะเป็นวิชาที่เป็นยาดำยาขมสำหรับเด็กๆทุกคนเพราะว่าต้องใช้การคิดการคำนวณซึ่งเป็นสาระเนื้อหาที่ไม่สนุกแต่ที่จริงแล้วครูคณิตศาสตร์นั้นสามารถที่จะทำการเรียนการสอนให้สนุกได้
ครูไทยในปัจจุบันลักษณะการจัดการเรียนการสอนที่มีจิตเอื้ออารีกับเด็กนะคะใส่ใจแต่เรื่องขององค์ความรู้ก็ยังต้องพัฒนาไปอีกเจนหนึ่งก็คือเจนรุ่นใหม่เจนรุ่นใหม่รุ่นนี้จะเป็นเจนที่บางคนก็เก่งภาษามาแต่เรื่องของการเอาใจใส่ กับวัยที่ใกล้กันก็จะทำให้เรื่องการเอาใจใส่ก็จะ ไม่สู้ครูไทยในยุคเก่าไม่ได้จึงทำให้เกิดปัญหาช่องว่างระหว่างครูรุ่นเก่าครูรุ่นใหม่ในการที่จะจัดการเรียนการสอนให้ไปสู่เป้าหมาย
ทุกคนเรียนรู้ได้ ทุกคนที่ทำ จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างบางคนหมุนเหรียญไม่เป็นได้หมุนเหรียญคณิตศาสตร์มันถูก blend ก็คือมันถูกหล่อหลอมอยู่ในชีวิตประจำวันเกือบทุกวันอยู่แล้วซึ่งนั่นก็หมายความว่าการที่ทำให้เขาได้ชื่นชมวิชาคณิตศาสตร์ในบริบททั่วๆไปมันจะทำให้แบบได้เรียนรู้โดยที่ไม่ถูกบังคับให้เรียน ผมก็เลยพยายามที่จะยกเหตุการณ์ต่างๆหรือไม่ก็ยกสถานการณ์ต่างๆเพื่อที่จะทำให้เขาหรือว่านักเรียนเนี่ยเรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติในขณะเดียวกันเราก็ต้องศึกษาเรื่องของจิตใจของเขาด้วยครับว่าความสุขของเขามันอยู่ที่ไหนมันก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย Active learning ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ครับคอนเซปต์ของการทำกิจกรรมแบบ Active learning สอดแทรกเข้าไปทุกครั้งที่มีการทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลายเพราะว่าวางแผนออกมาเพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำกันเลยแม้กระทั่งกิจกรรมเดียวเพื่อให้เขาเห็นว่ามันจะเป็นแบบออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้แล้วก็มีความยืดหยุ่นให้กับคุณครูเขาการให้ไอเดียเขามันคือการให้ขุมทรัพย์ที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้ครับ
นะครับหลังจากที่ได้มาอบรมเนี่ยเรามองว่าจริงๆ Active learning คือการมีส่วนร่วมระหว่างครูกับเด็กทำอย่างไรที่จะให้ห้องเรียนนั้นน่ะครูกับเด็กมีส่วนร่วมกันมากที่สุด ตัวกิจกรรมวิทยากรท่านได้นำเสนอในวันนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจเป็นการใช้กิจกรรมและสื่อเพื่ออธิบายความเป็นนามธรรมของคณิตศาสตร์ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ก็สามารถนำไปปรับใช้กับการเรียนการสอนในห้องเรียนได้ครับหัวใจสำคัญอยู่ที่การ มีส่วนร่วมของผู้เรียนให้มากขึ้น เพราะนั้นเป็นโจทย์สำคัญที่เราในฐานะครูเราจะมองว่าทำอย่างไรที่จะให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียนคณิตศาสตร์มากที่สุด ซึ่งก็ได้รับแนวทางและแนวคิดจากการอบรมในครั้งนี้ครับ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะเป็นวิชาที่ยากสำหรับเด็กๆเด็กๆเขาจะมองว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ยากแต่ถ้าเมื่อเขาได้เรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วอ่ะวิชาคณิตศาสตร์ไม่ได้ยากเลยแล้ววิชาคณิตศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวค่ะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะสนุกสนานเป็นการอบรมที่ไม่เครียดแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงในห้องเรียนค่ะหลังจากอบรมแล้วคุณครูมีความรู้สึกว่าเข้าใจกระบวนการ Active learning มากยิ่งขึ้นและก็สามารถนำเทคนิคต่างๆเนี่ยค่ะไปใช้ในขั้นแรกของการเรียนก็คือขั้นนำเข้าสู่บทเรียนได้เป็นอย่างดีอันนี้ขอย้ำเลยว่านำไปใช้ได้จริงแล้วก็ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
Active learning เนาะมันเป็นวิธีการที่ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งครูเนี่ยอาจจะเปลี่ยนบทบาทจากการสอนอยู่เพียงผู้เดียว มาเป็นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้น เพื่อฝึกกระบวนการคิด นะคะ ฝึกการตั้งคำถามนะคะ ซึ่ง กระบวนการตรงนี้ทำให้เขาได้ฝึกปฏิบัติได้หาคำตอบด้วยตนเอง เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่าง ครูและก็นักเรียนเหมือนเป็นการ เรียนไปพร้อมๆกัน